เช้านี้จะให้ออลินกินอะไรดีนะ อ๋อนึกออกแล้ว เราทำซีเรียลให้หลานกินดีกว่า มีชาม มีซีเรียล ขนม โอ้ยแกะไม่ออกอีกโอ้ยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย เอาหกอีกเอาโอ้ย ซุ่มซ่ามจังเลย
เอาหกอีก
อีกแล้วโอ้ย เอา โอ้ยมันรู้สึกมันยุ่งยากจังวะ เอาเลยมากินนม
ปู่จ๋าทำอะไรอยู่
ปู่ทำซีเรียลให้หนูไงเนี่ย
ทำไมมันถอดเลอะเทอะแบบ
ก็ไม่รู้ว่าปู่แกะมาเทๆมันก็หกเลยทั้งนมก็หก
และดุนด้วย
แล้วนี่อะไรอะลูก
ซีเรียลรุ่นใหม่
อ้าวเหรอแล้วถ้าปู่มานั่งผสมทำไมเนี่ยมันเป็นยังไงอะลูก
มันจะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
ปู่ย่าหลานกับน้องออลี
เย้ วันนี้เรามาทำอะไรอ่ะ
มากินอาหารซีเรียล
เป็นอะไรจ๊ะซีเรียลรุ่นใหม่ ของมาเลเซียนี่ของมาเลเซียนะจ๊ะ
แต่มีของบ้านเราด้วย
เราเทียบกับของบ้านเรานะเรามาเทียบกันของบ้านเราเนี่ยเวลาเราทำก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง นะมันก็อาจมีหกมีเลอะเทอะบ้างแล้วโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยถ้ากินกับนมอ่ะส่วนมากจะหกกระจายใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้อะไรอะลูก
ซีเรียลรุ่นใหม่
อ๋ออันนี้เป็นถ้วยเล็กของยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวปู่แกะให้มาอุ๊ยแกะไม่ออกเหรออุ๊ย ออกแล้วออกแล้วนี่ ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ลองดมซิหอมไหม หอมช็อกโกแลตอ่ะลองกินดูซิช้อนคนละอันมา
มากินกันไหม กินกันเลย
โอเคหนูชิมก่อนเลย ตักก่อนเลย
เสียงกรอบ
หนูคิดว่าจะสู้กับซีเรียลบ้านเราได้ไหม อันนี้ก็เป็นของมาเลเซียเหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่ ของโปรดหนูเลย
เดี๋ยวปู่งับให้ อุ้ยกระเด็นเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่กระเด็นนะกระเด็นเหมือนกัน เป็นไงรสชาติลูก
อร่อย
นี่นะเพื่อนๆครับซีเรียลรุ่นใหม่ดูนะครับ
ละมุน ละมุนลิ้นเลย
ยำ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  รสชาติก็กรอบ
ละมุนลิ้นเลย
กรอบแบบรสช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
เหมือนละมุนลิ้นอะ
เรามือลิ้นด้วยเหรอ จะกินมันแปลกๆไปหน่อยไหม
กินของหนูนะ
ไม่รู้เลยมันหอมเหรอผมว่ามันธรรมดามันไงไม่รู้ถ้าเทียบกับบ้านเรานะ เริ่มจะนิ่มแล้วล่ะ พอโดนนมเข้าไปมันเริ่มจะนิ่มแล้วอ่ะ แต่นี้กรอบๆอ่ะมาทีนี้เรามาลองยี่ห้อนี้บ้างครับที่เปิดเขานะครับ
หนูแกะเอง
หนูแกะตรงนี้ลูกแกะเสียมา แกะแล้วไม่มีอะไรแกะไหมลูก สิ
ยี่ห้อนี้เคยแถมช้อนด้วยนะ
นี่ช้อนคู่กันใช่ไหม
เราแกะกันเลยอี
ปามพา เป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตเคลือบซีเรียลอร่อยดูน่ากินจังเลยอ่ะปู่ว่าอันนี้ดูน่ากินกว่านี้อีกเยิ้มๆเลยอ่ะ
Okay.
เยิ้มเลย โอ้โหมีเยอะมาก
เดี๋ยวลองตักโชว์ให้เพื่อนๆดูสิดูสิ
ฟินเลยใช่ไหมฟินกับการกิน
ระวังเลอะเทอะเสื้อผ้านะ เดี๋ยวปู่ลองกินบ้าง นี่นะเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้กลิ่นจะหอมกว่าถ้วยเล็ก ถ้วยเล็กจะแห้งๆ โชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนดู อันนี้รสชาติกลมกล่อมดีย่าชิมดูสิ
อ๋อ เป็นตากล้องก็อย่างเงี้ยอดไม่ได้อร่อยมาก
ย่าลองชิมอันนี้บ้างดูรสชาติจะต่างกันไหม
อืม อร่อย อันนี้กรอบ
เป็นไงรสชาติ
อันนี้กรอบ
อร่อยอร่อยกรอบมากเลยใช่ไหม
นี่ก็เป็นของมาเลเซียนะ
กินน้ำได้ไหม
กำลังเป็นที่นิยมนะครับตอนนี้ใช่ไหมลูก
ใช่กินแล้วอร่อย
อร่อยด้วยใช่ไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
เนี่ยอยู่ในกระป๋องต้องนานเหมือนก็ยังกรอบอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องอลินกินแล้วชอบไหม
ชอ
สองอันนี้ชอบอันไหนลูก
บ อันนี้มากกว่า
อ๋อชอบเล็กชอบกรอบๆใช่ไหมลูกชอบอันใหญ่นี่นะอันใหญ่มันอร่อยดีนะ
Okay.
มันหวานละมุนลิ้นด้วย
เหรอ แต่ปู่ว่าอันนี้หอมกว่าปู่ก็มีช็อกโกแลตมาเหมือนกันนะ
เหรอ
เดี๋ยวนี้เราเอาของบ้านเราเนี่ยมาลองใส่ช็อกโกแลตดู นี่ นี่เขามีช้อนให้ด้วยนะ
มาแกะกันเลยค่ะ
โอเคเลย บีบ นี่ช็อกโกแลตหยดมาแล้วครับ โอ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวหนูทำให้กิน
Okay.
เด็กรุ่นใหม่นี่อะไรก็เก่งนะปู่ช่วยบีบไหม เอาบีบปู พอละพอละพอละเดี๋ยวมัน อุ้ยมันไม่ยอมหยดปุ๊บอย่างนี้หยดแล้ว
อันนี้หอมนะลองคน
ปู่ช่วยคนนะ
ชิ้นใหญ่กว่าของมาเลเซีย เดี๋ยวลองคนนะ
เราต้องบีบช็อกโกแลตให้แฉะๆไหมเนี่ย
แช่สิเอาอีกหน่อย
อีกหน่อยอีกหน่อย อุ้ยสั่นเลยเหรอลูก <laughs> บีบแค่นี้สั่นเลยเหรอลูก อ๋อเดี๋ยวมันเยอะเกิน ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
หลานทำให้กินอร่อยไหม
เดี๋ยวไม่ได้กินเลย เป็นไงรสชาติอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ไหนปู่ชิมบ้างสิ
เป็นไงบ้าง
ของบ้านเราก็รสชาติอร่อยนะ กรอบด้วย
กรอบละมุนเลย หลานน้ำไม่กินอะไรอยู่แล้ว
อร่อยจริงๆด้วย แต่ว่าปู่ว่าอันเนี้ยอร่อยกว่า
แต่หนูชอบมันนี้กับอันนี้
มาเรามาชิมสามอย่าง ปู่ว่าอันเนี้ยอร่อย อันนี้ก็อร่อย
แล้วก็อันนี้ก็อร่อย แล้วก็นูนนิ่มไปแล้ว
นิ่มไปแล้วอ่ะอาลินชอบรสไหนมากที่สุดแบบไหน
อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็
ร้านนี้ไม่เอาไม่ชอบหรือจ้า
เอาอันนี้ก็ชอบ
แต่ชอบน้อยกว่าใช่ไหมอันนี้ชอบนี้มากกว่าอันนี้นี่ใช่
ใจนี้
อันไหนอร่อยที่สุด
นี่
ชอบของไทยของเราบ้านเรานะครับ น้องอลินชอบของบ้านเราบ้านเราอร่อยก็อร่อยอร่อยนะแต่อร่อยเป็นคนละแบบ
อันนี้ก็อร่อยมากเลย
อันนี้นะครับหวานพอดีพอดีอันนี้จะหวานเยอะหน่อยของบ้านเราส่วนอันนี้จะหวานแบบปลาแรมปลาแรมรสชาติแปลกๆนิดๆอันนี้ก็จะเป็นแบบของไทยที่เราเคยคุ้นเคยกันดีนะครับ
ปลาแรมปลาแรม หวานแต่ หวานไม่เหมือนรสชาติอะไรแตกต่างกัน
รสชา
Okay.
นะคะ เพื่อนๆอยากรู้
ติเป็นไง
เพื่อนๆก็ลองหาซื้อมาทานกันนะคะเราช่องปู่ย่าหลานกับน้องออลี
อย่าลืมกดอะไรลูก
น กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
ในการทำคลิปต่อไป
เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ก็วันนี้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ้าวหลานฉันไปไหนแล้วล่ะ อ้าวหลานหายอีกแล้ว